โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะ อยู่กับผมนะครับทัก BMO Tag นะครับ วันนี้เรามาทำตามสั่งครั้งที่สองกันนะกับเกมออนไลน์เกมหนึ่งเป็นเกมที่เพิ่งลงไปคิดถึงเกมเก่า น่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วเนาะคิดถึงเกมเก่า Pangya นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น แล้วดาวน์โหลดไม่เป็นมา <coughs> ทำพร้อมกันครับ ก่อนอื่นก็เข้าหน้า Google ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดไปเลย P A N G Pangya Pangya พอเข้า Pangya เสร็จนะครับ ก็กดเข้าเว็บแรกเลยเนี่ย ของ mygame dot in dot th เสร็จมันก็จะมาหน้าหลักของ Pangya นะครับ พอมาเข้าหน้าหลักเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดในที่นี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สามตัวหลักๆ หนึ่งเลยโหลดแบบอ่าแบบไฟล์ zip นะครับ zip ก็พอโหลดมาเสร็จก็ไปแตกไฟล์เอานะครับ ส่วนแบบที่สองอันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีเกม Pangya อยู่แล้ว แต่ไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันมานานนะครับ แล้วก็โหลด patch นี้ไปเลย อันนี้คือ patch ล่าสุดแล้วสออ่าแปดจุดสองจุดเก้าเนี่ย อันนี้ล่าสุดแล้ว แบบที่สามนะครับ แบบที่สามก็คือแบบไฟล์แบบโหลดเกมทั้งหมดนะครับ แบบโหลดเกมทั้งหมดก็จะแบ่งออกเป็นอีกสองแบบ คือแบบโหลดเกมทั้งหมดแบบไฟล์เดียว แล้วก็ไปแตกไฟล์โหลดทีเดียวจบเลย กับอีกหนึ่งแบบคือแยกไฟล์สิบไฟล์ไปก๊อปรวมแล้วก็แตกไฟล์รวมทีเดียวนะครับ อันเนี้ยไม่เกี่ยวกับเกมนะ แต่เป็น soundtrack ของเป็นเขาเรียก original soundtrack ของ Pangya นะครับ ถ้าใครอยากได้แบบเก่าๆอะไรเงี้ยผมก็จำ feel ไม่ได้แหละ แต่ถ้าใครอยากได้ก็โหลดตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือระบบความต้องการหรือว่าสเปคของคอมพิวเตอร์ที่เราจะต้องใช้นะครับ Pentium สี่หรือสูงกว่านั้น ซึ่งมันเดี๋ยวนี้ไม่มีใครใช้อะไรอย่างน้อยมันต้องมีพวก Core ไอ เจ็ด ไอ แปด ไปนู่นนะมั้งมั้งไม่รู้ดิ ซึ่งแล้วแต่นะครับ ส่วนใครที่เป็น Ryzen เนี่ย ผมก็ไม่ไม่ถ้าเป็นณปัจจุบันเนี่ยณปีเนี้ยเลยคนที่ซื้อคอมใหม่มา ยังไงก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เล่นได้หมดแน่นอน อันนี้อ่าแรมที่จะต้องใช้นะครับ แล้วก็การ์ดจอตั้งแต่ GeForce ขึ้นไปหรือสูงกว่านั้น ระบบ Windows เป็น Windows เอ็กซ์ พี Vista Windows เจ็ด Windows สิบ ก็เล่นได้นะครับ Windows สิบเอ็ด ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะตอนนี้ปัจจุบันที่ผมใช้อยู่อะอ่า Windows สิบ นะครับ อันนี้ก็ต้องมีกันทุกคนแหละเนาะเวอร์ชัน DirectX เนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยไปหาโหลดได้นะครับ Direct โอ้ตอนนี้ Direct ไปถึงเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยสูงกว่าเก้าแน่นอน เนี่ยครับตัวนี้คือ DirectX นะ ใครที่ไม่รู้จักนะครับ โอเค เราก็มาโหลดเกมกันเลย ผมจะโหลดแบบไฟล์เต็มทีเดียวนะ กดดาวน์โหลด this โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาครับ มันจะเป็นตัว Pangya Setup นะครับ อีเปิด เปิดขึ้นมาโจ๊ะ บาง บางคนนะ บางคนอาจจะ เอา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  อันเดียวอันเดียว เปิดอันเดียวพอ บางคนนะแท็บตรงนี้อาจจะหายไปเราสามารถหาได้จากในดาวน์โหลดนะ เออเอาไม่ใช่ Steam ดาวน์โหลดนะครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ setup ของ Pangya อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค พอเข้าตรงนี้แล้วก็อ่านสักนิดนึง ถ้ามีเวลาก็อ่านสักหน่อยนะ ผมไม่มีเวลาผมไปแล้วกัน อันนี้คือเลือกไฟล์เหมือนเดิมนะ กับตามสั่งรอบที่แล้วออดิชั่นของเราเนี่ย ผมมักจะเน้นย้ำเสมอว่า ให้เราลงไฟล์ที่เรากำหนดเองนะครับ เพราะว่าเวลาต้องการที่จะเลือกลบเนี่ยมันง่าย ถามว่าทำยังไงล่ะ เรามีไฟล์ อยู่เท่านี้ อ่ะ ผมจะลงในไดดี แล้วก็สร้างไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ อ่ะ Pangya Pangya นะครับ แล้วก็มาลงตรงนี้ มาเรียกดู เราลงไว้ในไดไหนไดดี หาไดดี แล้วก็หาไฟล์ Pangya ก็กดลง แล้วก็กดติดตั้ง ทีนี้ก็เหลือแค่รอครับ เสร็จแล้วก็กดปิดครับ โจะ โอเค มันเข้ามานี่ละ โหลด ทีนี้ก็เหลือแต่อัปเดตนะครับ อัปเดตแพ็กตรงนี้คงไม่มีปัญหา ต่อไปเดี๋ยวเราไปในส่วนของ ดาวน์โหลดเกมกัน ดาวน์โหลดเกมทำยังไงกลับมาหน้านี้แล้วกลับไปเข้าหน้าหลักครับ มาถึงหน้าโหลดเกมเราก็กด Register ไป สมัครสมาชิก นะครับ สมัครสมาชิก มามาดูกันในส่วนนี้ตรงนี้มีอะไรบ้าง ในตรงนี้ก็จะมี ไอ ดี ของเรานะครับ แล้วก็เลือกใส่ ไอ ดี ไปเลย อ่า เป็นอะไรดีล่ะ อ่า T A K T A Y ซ่าซ่า สามพันห้า อ่ะ ประมาณนี้ไป แล้วก็ลองกดตรวจสอบดูได้ไหม ถ้า Verify ติ๊กถูกคือใช้ได้นะครับ ควรมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษและภาษาไทยตัวใหญ่ หรือเลข ความยาวตั้งแต่ หก ตัวอักษรเป็นต้นไปนะครับ ส่วนรหัสผ่านนี้ก็แล้วแต่เราเลยครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ เราจะใส่เพศชายเพศหญิงนะครับ อันนี้ใส่เพศชาย อีเมลตรงนี้เป็นอีเมลของเราเองนะครับ ก็ ทุกคนมี Facebook กันอยู่แล้วแหละ หรือว่าดู YouTube อะไรเงี้ย มีอีเมลทุกคนแน่นอน ก็ใส่เอาแล้วแต่ของเรานะครับ พอใส่อีเมลเสร็จแล้วก็จะเป็น อ่ากรอก Ver Verify Code ตรงเนี้ยถ้าไม่ชัดเราสามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ แต่เนี้ยผมถือว่าผมมองชัดอยู่ J ใหญ่ สอง สาม แปด สอง M เสร็จกดยืนยัน เสร็จเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราลองไปเข้าดูในเกมกันเลยดีกว่า รอเดี๋ยวรอ patch เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกัน อ่า ตอนนี้แพ็คเสร็จแล้ว ผมก็กดเข้าเกมมาแล้วนะ มาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ดาวน์โหลดในเกมโอ้โคตรคิดถึงเลยไอตัว ถุงกระเป๋าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันมีเติมด้วยนะ รู้สึกว่ามันอารมณ์ประมาณคล้ายๆสัตว์เลี้ยงเราเนี่ย มาตรงนี้ก็มาใส่รหัสนะครับ ใส่รหัสของ คนดูที่สมัครไว้นะ ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้เข้ามาแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นการ ใส่ชื่อเล่นแล้วก็ชื่อที่แสดงนะครับ อันนี้ซึ่ง ทุกคนก็น่าจะ ตั้งกันเองอะเนาะ ยังไงก็ถ้าติดปัญหายังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะเข้ามาอ่านและรีบเข้ามาตอบนะครับ เจอปัญหาไหนผมจะรีบแก้ไขให้ ส่วนปัญหาในออดิชั่น รอก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มติดต่อ จี เอ็ม แล้ว อันนู้นใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย ผมพยายามหาข้อมูลจากทาง Official เพื่อจะมาแก้ไขให้ทุกคนนะครับ ส่วน Pangya ใครมีปัญหาแจ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ enjoy นะครับกับการเล่น เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย